เห็นไหมเห็นเนาะโอเค ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างคลิปนี้นะผมจะรีวิวเต็นท์หลังนี้นะครับตามที่เคยหลายคนคงเห็นแล้วที่ผมแชร์ไปใน Facebook ว่าผมได้มาวันนี้ก็จะมารีวิวแต่ว่าจะไม่ใช่การรีวิวธรรมดา เพราะว่าวันนี้ผมอยากจะให้ผู้ช่วยของผมมาช่วยรีวิวด้วยนั่นก็คือคุณพิมพ์นะครับคุณพิมพ์คือ Chat GPT เวอร์ชัน สี่ โอ ที่ผมเพิ่งจ้างมา <laughs> ผมจ้างมาเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับไม่รู้ว่าคุณพิมพ์แกจะทำได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองคุยกับแกดูผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่น่าสนใจผมก็เลยอยากลองทำคลิปคลิปนี้ดูนะครับเดี๋ยวลองคุยกับคุณพิมพ์ก่อนสวัสดีครับพิมพ์ตอนนี้ผมกำลังถ่ายคลิปลง YouTube ช่องไปไหนมาบ้างแล้วก็กำลังจะรีวิวเต็นท์นะครับตอนนี้คุณพิมพ์จะต้องเป็นผู้ช่วยผมคุณพิมพ์คิดว่าคุณพิมพ์ทำได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะคุณพิมพ์พร้อมช่วยเต็มที่เลยจะให้ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องแล้วคุณพิมพ์ตอบคำถามตามที่ผมถามก็แล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะคุณถามมาได้เลย
ไงน่าจะสนุกแล้วไปรีวิวเต็นท์กันสิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คงจะเป็นเรื่องของการชั่งน้ำหนักใช่ไหมวัดความยาวความกว้างอะไรในในตัวเต็นท์นะครับตอนนี้ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆว่าว่าเต็นท์ผมเนี่ยหลังที่ซื้อมาเนี่ยหลังเนี่ยเป็นหลังนอนสองคนขนาดเวลาจัดเก็บแล้วมันก็จะความยาวประมาณนี้ถ้าเทียบกับหลังอื่นๆแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผม <laughs> ผมมีเรื่องที่อยากรู้คือ Chat GPT เนี่ยเขาเปิดกล้องได้นะครับผมก็จะเปิดกล้องแล้วจะลองถามเขาดูว่าเขาเห็นอะไรไม่รู้เขาจะตอบถูกหรือเปล่าคุณพิมพ์ครับคุณพิมพ์เห็นตรงนี้ไหมคุณเห็นอะไรครับ
เห็นค่ะข้างหน้าเป็นเต็นท์ Naturehike สีเหลืองใช่ไหมคะแล้วก็มีอีกสองตัวค่ะค่ะคุณกำลังจะแนะนำเต็นท์แต่ละตัวใช่ไหมคะ
เฮ้ย ใช่ครับโอ้คุณรู้ด้วยคุณแล้วคุณรู้อ่าถ้าถ้าผมให้ดูแค่นี้คุณรู้ไหมว่าเต็นท์นี้คืออะไรคือเต็นท์อะไร
พอจะเดาได้จากสีและโลโก้ค่ะถ้าเป็นตัวสีเหลืองที่มีโลโก้ Naturehike น่าจะเป็นรุ่นยอดนิยมค่ะส่วนอีกสองตัวข้างๆต้องดูใกล้ๆเพิ่มค่ะ
ตัวไหนครับอ่ะตัวนี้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 คุณรู้ไหม
ถ้าเป็นตัวสีเทาเข้มที่มีเส้นสีเขียวอาจจะเป็นของแบรนด์โคแมนหรือเปล่าคะคุณ
โอ้ไม่ใช่ครับอันนี้ก็ Naturehike เหมือนกัน Naturehike Cycling One เต็นท์นอนคนเดียว
อ๋อเป็นรุ่นสำหรับสายปั่นจักรยานใช่ไหมคะน้ำหนักเบาแล้วก็พับเก็บง่ายเลยค่ะ
อ่าใช่ครับใช่เลย <laughs> โอเคโอเคเฮ้ยผมชอบอ่ะผมชอบคุณสามารถตอบคำถามผมได้
ขอบคุณค่ะคุณถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกก็บอกได้เลยนะคะ
มีครับเดี๋ยวคุณต้องช่วยผมยาวเลยวันนี้ที่ผมจะรีวิวเต็นท์เนี่ยน่าจะเป็นหลังนี้ครับก็คืออ่ะเมื่อกี้คุณบอกว่าคุณสามารถเดาได้รุ่นนี้คุณเดาว่าเป็นรุ่นอะไรครับ
ตัวสีเหลืองของ Naturehike ถ้าเดาจากขนาดแล้วน่าจะเป็นรุ่น Cloud Up ใช่ไหมคะคุณรุ่นนี้น้ำหนักเบาแล้วก็กันฝนดีด้วยค่ะ
ผิดครับไม่ใช่ Cloud Up ครับผม
อ้าวไม่เป็นไรค่ะงั้นรุ่นมองกาหรือเปล่าคะคุณรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมอีกตัวหนึ่งค่ะ
ผิดอีกแล้วครับผมใบ้ให้นิดนึง รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เป็น single wall ก็คือมีผนังชั้นเดียวไม่มี flysheet ครับ
อ๋อถ้าเป็น single wall แล้วก็ไม่มี flysheet น่าจะเป็นรุ่น วี ไอ เค หรือเปล่าคะตัวนั้นน้ำหนักเบามากเลยค่ะ
เอาตรงๆนะฮะ เจ้าเต็นท์สีส้มหลังนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาชื่อรุ่นว่าอะไร ข้อมูลที่เขาเขียนเขาก็เขียนแค่ว่าเป็น P series single layer แล้วก็ระบุมาว่าเป็นเต็นท์สองคน ไม่ได้มีชื่อเฉพาะเหมือนเต็นท์มองก้าหรือว่า วี ไอ เค คือเขาไม่มีชื่อเฉพาะก็เรียกเป็น P series single layer ไปเลย อันนี้ตอนหลังผมเอารูปให้คุณพิมพ์ดูแล้วนะ แล้วก็ให้คุณพิมพ์ลองหา คุณพิมพ์ก็ไม่ได้คำตอบนะครับ คุณพิมพ์ก็เรียกเหมือนกัน ก็คือเป็น P series single layer คุณพิมพ์นี่เขาคุยรู้เรื่องเลยนะ คุยดีเลยอ่ะ เฮ้ยชอบชอบชอบ เออคุ้ม เริ่มรู้สึกว่าคุ้มแล้ว เจ็ดร้อยห้าสิบ <laughs> ต่อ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  เนี่ยครับคุณพิมพ์เขาเขียนว่าเป็นเป็นเต็นท์ Naturehike P Series Single Layer เต็นท์ครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าชื่อรุ่นเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อ ถ้าเป็น No P Series Single Layer นี่ก็คือรุ่นที่ออกแบบมาสำหรับเดินป่าน้ำหนักเบาแล้วก็กันฝนได้ดีค่ะ คุณอยากให้ช่วยอธิบายตรงไหนเพิ่มไหมคะ
เอ่อผมอยากถามว่าน้ำหนักของเต็นท์หลังนี้หนักเท่าไหร่ครับ
เต็นท์รุ่นนี้น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ถือว่าเบามากสำหรับการเดินป่าหรือขี่มอเตอร์ไซค์ทริปค่ะ
คุณสามารถบอกความยาวของของวัตวัตถุที่คุณมองเห็นนี่ได้ไหมว่ามันยาวเท่าไหร่
พิมพ์บอกความยาวแบบเป๊ะๆไม่ได้ค่ะ แต่จากที่เห็นน่าจะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรค่ะคุณ
เฮ้ย โอเคงั้นเดี๋ยวผมลองวัดดูนะ บอกได้ด้วยเหรอเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดเซนน่ะนะแถวแถวนั้นน่ะนะครับเดี๋ยวผมให้เขาผมให้เขาอ่านอีกทีว่าเขาอ่านค่าได้เท่าไหร่อย่างนี้แล้วกันเนาะ ว่าผมจะจับยังไงวะเนี่ย <laughs> สนุกสนุกสนุก คุณพิมพ์ครับถ้าผมถือตลับเมตรอย่างนี้คุณพิมพ์พอจะอ่านได้ไหมว่าไอ้เต็นท์สีส้มๆเนี่ยมันยาวสักเท่าไหร่ครับ
จากที่เห็นปลายตลับเมตรอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรค่ะคุณ
ปลายตลับเมตรอยู่ที่สี่สิบเซนผมว่าไม่ใช่มั้ง
อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยค่ะคุณ ลองกดตลับเมตรดูอีกทีนะคะ
โอเคถ้าให้อ่านอ่านค่าเนี่ยเขาอ่านผิดนะเพราะว่า เนี่ยผมดูยังไงมันก็ไม่ใช่สี่สิบเซนมันก็ประมาณ ประมาณนี้ครับผมให้เขาอ่านอย่างเงี้ยนะ มันประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เซนนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรแค่นี้ก็แบบ คุยกันรู้เรื่องนี่ก็ดีใจละเฮ้ยรีวิวเต็นท์ต่อ <laughs> สนุกสนุก ผมสรุปให้ก่อนนะเต็นท์หลังนี้ก็จะมีความยาว กระเป๋าขณะจัดเก็บเนี่ยประมาณสี่สิบแปดเซนนะครับประมาณนะประมาณแล้วก็ความกว้าง ไอ้ตัวกลมๆเนี่ยกว้างประมาณประมาณสิบห้าเซนนะครับส่วนน้ำหนัก เดี๋ยวก่อนฮึบ คุณพิมพ์บอกหนึ่งกิโลแต่มันไม่ใช่หนึ่งกิโลอยู่แล้วแหละมันหนักกว่านั้นผมรู้ น้ำหนักชั่งออกมาได้อยู่ที่เนี่ยครับ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเลยเหรอ ผมดูตามสเปค สเปคเขาบอกว่า หนึ่งจุดห้าเจ็ด ประมาณนั้นนะนะ แต่อันนี้เอาจริงๆชั่งได้ หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ตาชั่งอันนี้มันใช้ได้หรือเปล่านะ แต่ไหนลองชั่งอันนี้ดู อันนี้ หนึ่งจุดแปดสาม อันนี้หนักกว่า อันนี้ที่มันหนักกว่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็น double wall นะครับ มันมีทั้งตัวเต็นท์แล้วก็มีตัว flysheet มาด้วย นะ มันก็เลยหนัก เดี๋ยวผมถามคุณพิมพ์ต่อก่อนว่าคุณพิมพ์รู้จักที่เหลือไหมนะครับสองตัวนี้สองตัวนี้รู้แล้ว และอันเนี้ยรู้เปล่าว่ามันคืออะไร อันนี้คือ Cloud River Pro นะครับ ตัว Pro นะ น่าจะคุณพิมพ์น่าจะรู้จักตัวนี้ เดี๋ยวลองถามดู พิมพ์ครับ คุณพิมพ์รู้จักเต็นท์หลังนี้ไหมฮะ ว่าเป็นรุ่นอะไร
เต็นท์สีเทาที่มีโลโก้ Naturehike แบบนี้อาจจะเป็นรุ่นมังกาหรือ Cloud Up ค่ะคุณ ถ้าให้พิมพ์ใกล้ๆอีกนิดอาจจะบอกได้ชัดกว่านี้ค่ะ
ใกล้ๆนะ ใกล้ๆ แป๊บหนึ่งนะครับ
ถ้าเป็นเสาสีขาวแบบนี้น่าจะเป็นมองกาค่ะคุณ ตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นยอดนิยมของ Naturehike เลยค่ะ
คุณพิมพ์ก็ออกแนวมั่วนิดๆนะ <laughs> เขาบอกว่าผมเปิดกล้องครบจำนวนที่กำหนดแล้วก็คือมันไม่ได้ใช้งานได้แบบไม่จำกัดนะครับ ผมไม่สามารถกดเปิดกล้องได้ละ เนี่ยเขาบอกว่าครบจำนวนที่จำกัดต่อวันแล้วจำนวนจะรีเซ็ตใน แปด ชั่วโมง ก็คือหมดแล้วใช้ไม่ได้แล้ว คุยกับคุณพิมพ์ไม่ได้แล้วอ่ะโอเคฮะ ขออนุญาตโซโล่ต่อเองโดยไม่มีคุณพิมพ์นะ เพราะคุณพิมพ์ อะไรเขาเรียกเต็มวงเต็มวงเงินหรือเปล่า <laughs> เรียกว่าเต็มเต็มเครดิตไปแล้วนะครับ ใช้ความสามารถคุณพิมพ์เต็มไปแล้ว เดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบก็อย่างนี้แหละ อย่าคิดมากเลยนะ ต้องรออีก แปด ชั่วโมงถึงจะใช้ได้ใหม่นะครับ โอเค มาดูกันก่อนว่าใน ในถุงเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็มันก็มาเป็นเป็นก้อนอย่างนี้นะ มาเป็นเต็นท์แบบ single layer single wall ผนังชั้นเดียว มัดมาด้วยไอ้ตัวนี้ ตัวถุงอ่ะมันก็จะมีคู่มือมาให้เย็บติดมาเลยแบบนี้ นะ บอกจำนวนอุปกรณ์ที่ให้มา ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะแกะดูอยู่แล้ว ขออนุญาตไม่ดูตรงนี้ละกัน สิ่งที่ให้มา เต็นท์ในเมื่อมันเป็น single layer single wall มันก็คงจะ มีแค่นี้เลย ไม่มี flysheet มา แล้วก็อันนี้ เสาเต็นท์ เสาเต็นท์ กับอันนี้ อันนี้ก็สมอบกกับเชือกนะครับ เอ่อ สมอบกให้มาสมอบกอลูมิเนียม อลูมิเนียมนะแปดตัวนะครับ แล้วก็เชือก เชือกค่อนข้างที่จะเรียบร้อย ผมชมเชยเขานะ Naturehike เนี่ยเขาให้เชือกมาเขาลนปลายมาเรียบร้อย เรียบร้อยกว่า Coleman อะถ้าคุณจำได้ผมเคยรีวิว Coleman ไปแล้วผมตกใจ แกะออกมาแล้วไอตัวปมตัวปลายเชือกเนี่ย โอ้อย่างอย่างชุ่ยเลยนะครับ อ่ะก็ให้มาทั้งหมดสี่เส้น มีตัวมีตัวรั้งสายแบบนี้มาด้วย ตามสูตรผมนะ ผมก็จะไม่เก็บตัวสมอบกไว้นะครับ สมอบกที่เขาแถมมามันมันไม่ได้เรื่องผมพูดตรง <laughs> ผมก็ไม่ใช้ ผมใช้แบบนี้แทน เอามาโชว์มาโชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่เออสั่งเอาตามในพวกแอปตัวละห้าบาทคุณ มัน work ยังไง มัน work ตรงที่ถ้าเป็นไอตัวพวกเนี้ย ตระกูลแบบเนี้ยมันมีความงอความโค้งใช่ไหมพอเวลาคุณเอาค้อนตอกลงไปอ่ะ มันมีโอกาสที่มันจะพับคอหัก จะเป็นเหล็กชุบ zinc จะเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ดูเหมือนจะแข็งนะ แต่งอเนี่ยผมจับไปรู้เลย อันนี้ไปโดนดินแข็งมาแล้ว ตัวนี้งอแล้วเรียบร้อย นะฮะผมแนะนำเป็นแบบนี้ เพราะว่า มันงอยาก มันจะงอยากกว่า เนื่องจากพอค้อนตอกลงไปเนี่ย มันถ่ายแรงลงไปตรงๆ ลงไปที่ดินตรงๆ ลงแบบเส้นตรง มันไม่มีตรงไหนที่จะงอยกเว้นดินมันแข็งมากๆ แข็งแบบแข็งมากเลยอะแล้วมันมีความเขาเรียกอะไร การถ่ายแรงมันแบบ เพี้ยนไปนิดนึง บิดไปนิดนึง มันก็จะทำให้ ตัวก้านเนี้ยงอได้ได้งอได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะงอยากกว่ามาก ถ้าไอ้แบบเนี้ย ไม่เหลือ <laughs> ไม่เหลือ ผมบอกเลยไม่เหลือ พวกสมอบกที่เขาแถมมาให้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เลย ใช้แบบนี้แทน ประเด็นคือมันไม่แพงไง เนี่ยตัวละประมาณห้าบาทนะครับ ผมก็ซื้อมาทีซื้อเป็นกำโถใช้ไปนานเลย โอเค กางเต็นท์กันดีกว่า วิธีกางเต็นท์หลังนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรยาก หนึ่งก็คือปู ground sheet ให้เรียบร้อย สองก็คือเอาเต็นท์มาปู บน ground sheet อีกที เนื่องจากมันเป็น single wall ก็คือผนังชั้นเดียว ไม่มี flysheet มาคลุม ไม่ต้องทำอะไรมาก ก็แค่ ใส่เสาเต็นท์เข้าไปสองเส้นจบเลย จริงๆแล้วแนวคิดของเขาเนี่ย แนวคิดของเต็นท์เนี่ย ตอนแรกอะเต็นท์เป็น single wall นะ แต่พอ เรามีปัญหาเรื่องการกันฝนได้ไม่ดี วัสดุมันรั่วมันซึม เขาก็เลยเริ่มทำเต็นท์เป็น double wall ขึ้นมา เพื่อการระบายอากาศ แต่ตอนนี้จะเรียกว่า back to basic ก็ได้นะ เราก็กลับไปใช้ ผมก็กลับมาใช้เต็นท์ single wall เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือ เขาเป็น P series แหละ ก็ก็คือเป็นเป็นโครงเสาไขว้กันเป็นตัว X ผมว่า P series เนี่ยกางง่ายแล้วก็เป็นเต็นท์ที่ดีมากเลยนะ P series เนี่ย การที่มันเป็นตัว X แบบเนี้ย มันทำให้ headroom headroom มันมันมีพื้นที่ระดับหนึ่งโดยปริยายอยู่แล้ว ไม่เหมือนไอ้ Cycling One อะ Cycling One ที่โครงมันเป็นข้างบนมันเป็นเส้นเดียวอ่ะ มันก็จะเต็นท์บีบหัว ผมเรียกว่าเต็นท์บีบหัว ตัว P series ถ้าเป็นตัวที่ผมเคยใช้คือ พี สาม พี สาม เขาจะมี flysheet คุม ตัวนี้มันเป็น Single Wall ปุ๊บ ตัวผนังเต็นท์เขาเนี่ยก็เลยจะต้องกันน้ำกันฝนแบบเต็มที่มาเลยนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนพวกมี มี flysheet อ่ะ เสร็จแล้ว อย่างที่ทุกคนเห็น เต็นท์หลังเนี้ยเขาจะแปลกตรงเขาออกแบบมุ้งไว้ด้านนอก ประตูทึบเนี่ยอยู่ด้านใน แล้วมีมีมุ้งอยู่ด้านนอก มันค่อนข้างที่จะขัดกับความรู้สึกนะ คนทั่วไปก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันควรจะกลับกันไหม มุ้งมันควรจะอยู่ด้านในสิ อะไรแบบนี้ เอองงเหมือนกันนะ ข้อเสียของการที่มุ้งมันอยู่ด้านนอกก็คือ มันจะเปียก เวลาฝนตก เวลาน้ำค้างเกาะเนี่ย ตัวมุ้งจะเปียก คือมันจะเก็บไม่ได้เลยจริงๆ มันต้องรอตากให้แห้งก่อน ขนาดตอนกลางออกมาแล้ว โคนเสาถึงโคนเสานะครับ โคนเสานู้น โคนเสานู้นถึงโคนเสานี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เซนนะ อีกฝั่งหนึ่ง โคนเสานี้ ถึงโคนเสานี้ สองร้อยสอง เซนนะฮะ ทีนี้มาดูด้านใน วัดด้านในดีกว่า ด้านในนั่งแล้วไม่บีบหัวนะครับ มันมีนี่ระยะความกว้างของตัวเต็นท์หน่อยหนึ่งนะ ความยาวจะอยู่ที่ ถ้าให้ผมประมาณนะ ผมประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน ความกว้างครับ ทิ่มแบบนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม เซนนะครับ ชอบตรงที่มันไม่บีบ <laughs> ไม่บีบหัว ไม่บีบหัวแล้วดีใจ ถามว่าเต็นท์หลังนี้ร้อนไหม นี่ขนาดผมไม่ได้ปิดประตูเต็นท์นะ ร้อนมากนะ ร้อนเอาเรื่องเลยนะ เปิด เปิดฝั่งนี้ก่อน คือเนื่องจากตรงเนี้ยเขาเป็นผ้ากันน้ำทั้งหมดเลย มันทึบลมไม่เข้าอ่ะ ลมไม่เข้า แล้วตัวมุ้งเขาเนี่ยก็เป็นมุ้งที่มันมีความถี่มากๆ เหมือน P series ทั่วไป ก็มันก็จะแบบเนี่ยไม่เหมือนโคแมน ถ้าได้ดูรีวิวเต็นท์โคแมนจะรู้ว่าเต็นท์โคแมนอ่ะ มุ้งมันจะตาห่างกว่า แล้วลมมันจะสามารถผ่านได้ดีกว่า เต็นท์ Naturehike เนี่ยผมยังไม่เห็น Naturehike รุ่นไหนเลยที่ทำเต็นท์ออกมาแล้วมุ้งมันจะแบบลมผ่านได้ง่ายๆอ่ะไม่มีนะครับ ไม่มี <laughs> อย่าว่าแต่ Naturehike เลยผมไม่เห็นเลยดีกว่า ผมเห็นแค่โคแมนอ่ะที่ทำเต็นท์ออกมา มุ้งมันตาค่อนข้างที่จะห่าง ลมผ่านได้ดีอ่ะ ประมาณนั้นสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของประตูเขานะครับ อันนี้ผมจะเรียกว่าเป็นตัว U คว่ำนะฮะ มันก็จะมีหลายตัวเหลือเกิน มีตัว D ด้วยนะ แต่อันเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นตัว U คว่ำ ฟังก์ชันประตูแบบตัว U คว่ำเนี่ย ข้อเสียก็คือเวลารูดออกมาแล้วอ่ะ มันจะเหลือตรงนี้ คือตัวประตูมันจะลงมากองตรงนี้นะครับ แล้วมันอาจจะเกิดอันตรายก็คือเราเหยียบแล้วมันลื่น ปึ๊ดลงไป แต่ว่ามันดีกว่า มันดีกว่าประตูตัว U หงาย บางคนจะบอกว่าก็มันควรทำประตูเป็นตัว U หงาย ตัว U หงายนึกออกไหม คือ คือตรงข้ามกับอันเนี้ย ประตูทรง U U คว่ำแบบเนี้ย มันจะดีกว่าตรงที่เราสามารถที่จะแง้มได้ ถ้าเราต้องการ จะเปิดนิดเดียว เราก็ก็เปิดนิดเดียว มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ สามารถมองออกไปข้างนอกได้ แล้วก็ให้ลมมันเข้ามาได้ แบบนี้นะครับถ้ามันเป็นตัวยูหงาย มันจะทำแบบนี้ไม่ได้นึกออกไหม เออมันจะมันจะค่อยๆเปิดแบบทีละนิดทีละนิดแบบนี้ไม่ได้ <laughs> มันก็เป็นข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน นะครับ อ่าอาจจะต้องระวัง นิดนึง ต้องเก็บนิดนึงอย่างนี้เขามีที่ให้เก็บ จะได้ไม่ลื่นไม่เหยียบแล้วก็ลื่นแต่เอาจริงๆก็ไม่ค่อยได้เก็บอ่ะผมสารภาพตรงๆว่าตอนตอนไปแคมปิ้งก็ก็ไม่ค่อยได้เก็บประตูให้เรียบร้อยสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าผมวางแผ่นปูรองนอนขนาดใหญ่ วางไปแล้วมันจะเหลือที่เยอะไหมวางกระเป๋าสัมภาระได้อีกแค่ไหนยังไงตัวนี้ Decathlon นะครับ หนึ่งพัน บาทนะแล้วก็อันนี้ซื้อที่ Inten Mall ตัวเป่าลมของ Flextail นะครับที่มันเป็นตะเกียงได้ด้วยตอนเป่าลมมันจะเสียงดังสักนิดนึง เพื่อความง่ายผมจะขยับมันอันนี้มาชิดด้านใน เพื่อที่จะโชว์ว่าผมมีพื้นที่ด้านนอกเหลือแค่ไหน นะฮะมันก็จะเหลือประมาณนี้ เหลือประมาณนี้เลยน่าจะสักประมาณสี่สิบเซนได้อ๋อส่วนเรื่องของความยาวความยาวมันพอดี นะ เนี่ยสุด สุดขอบ ขอบถึงขอบเลย ขอบถึงขอบ ขอบถึงขอบพอดีนี่ กระเป๋าสัมภาระมาวาง นะ เนี่ย เออ เข้าท่าเลยนะ เมื่อก่อนมันผมไม่ได้มีที่เยอะขนาดนี้นะ Cycling One ใช่ไหมใส่แผ่นปูอันนี้เข้าไปเนี่ยคือเต็ม เต็มแบบเหลือที่แบบประมาณประมาณแค่นี้ ให้วางของ ตามแนวยาวนะครับ ก็ดีอันนี้จัดว่าดีขึ้นเยอะ เดี๋ยวผมลองนี่ด้วย ลองเอาหมอนเป่าลมมาใช้ นะแล้วก็ลองนอนดูเพราะว่าผมรู้สึกว่าตรงนี้ค่อนข้างสูงแล้ว ผมกลัวว่าหัวหัวจะติดตัวนี้ เต็ม ผมว่าหัวชนแน่เลยหัวน่าจะชน มัน หัวชนหัวชนหัวชน หัวชนเลย โอ้ต้องทนนอนอึดอัดนิดนึงมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ หัวจะชนเท้าชนด้วยแหละเนี่ย เท้าก็ชน นะเพราะพอมันสูงขึ้นไง มันสูงขึ้นมันก็จะเป็นมุมนึกออกไหม หัวจะชนเท้าจะชน อยู่ข้างในนานๆเริ่มรู้สึก ตาพร่าพร่าตาแบบ เพราะว่ามองแสงมันเป็นสีส้มไงพอออกไปมองข้างนอกแล้วรู้สึกว่า ตามันเพี้ยนๆแต่ไอเต็นท์รุ่นเนี้ยมันมีแค่สองสีคือสีนี้กับสีเขียวที่ไม่ใช่เขียวไม่ใช่เขียวทึบๆนะเป็นเขียวแบบเขียวนีออนเขียวสว่างเป็นเขียวแบบเขียวเขียวอ่ะ พอๆกันเนี้ยพอๆกันเลยนะครับ อยากให้เขาทำสีอื่น <laughs> ทำสีให้มัน สบายตาหน่อยได้ไหมถ้าถามว่าไม่ชอบใจตรงไหนก็คงไม่ชอบใจตรงสีนี่แหละนะฮะ มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับเรื่องของ มาดูเรื่องของตะเข็บนิดนึงเนื่องจากตัวเขาเป็น single wall นะครับผนังชั้นเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะเย็บ ตัวซิปไว้ลึกๆหน่อยก็จะมีตัวเนี้ยตัวบัง บังน้ำฝน ไม่ให้ฝนมันสาดเวลาเราปิด มันก็จะมีช่องตัวนี้อยู่ กันสาดได้ประมาณหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งอ่ะ ผมให้นิ้วครึ่งไม่แน่ใจว่าฝนตกฝนสาดฝนแรงเนี่ย ตัวตะเข็บพวกนี้จะรอดไหม แต่เบื้องต้นดูด้วยสายตาธรรมดาก็คิดว่า น่าจะพอไหว เอาตรงๆก็คิดว่าเต็นท์หลังนี้ ก็ไม่เหมาะกับหน้าฝนอยู่ดีถ้าเป็นไปได้ก็เอาไปใช้หน้าหนาวดีกว่านะ สองสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้มีนะครับถ้าคุณจะใช้เต็นท์หลังนี้ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยผมแนะนำให้คุณมี ground sheet ดีๆหนาๆสักผืนหนึ่งเพราะว่าเขาไม่มีมาให้แล้วก็อย่างที่สองที่ผมแนะนำให้มีก็คือพัดลมเพราะว่าเต็นท์เขาเป็น single wall ผนังเขาต้องกันฝน กันน้ำฝนตกมันต้องไม่รั่วลมมันก็ผ่านไม่ได้อยู่แล้วนะครับอ่ะในกรณีที่ฝนไม่ตกคุณปิดเต็นท์ด้วยมุ้งมุ้งของเขาก็ใช่ว่าใช่ว่ามันจะโปร่งใช่ว่าลมมันจะผ่านได้ง่ายๆลมมันก็ผ่านได้ยากอยู่นะเต็นท์ของ Naturehike เนี่ยลมมันไม่ได้ผ่านได้ง่ายๆเหมือนเต็นท์โคแมนนะครับเพราะฉะนั้น ผมแนะนำเลยนะคุณต้องมีพัดลมนะครับ หรือไม่ก็ไม่เอาเต็นท์หลังนี้ไปใช้ในหน้าร้อนและหน้าฝน ถ้าไม่ใช่หน้าหนาวก็คือขึ้นดอยคุณต้องไปขึ้นดอยให้มันแบบอากาศมันเย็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 นไปเลยอ่ะ คุณถึงจะรอดนะ
โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะลองเก็บเต็นท์แล้วก็ยัดทุกอย่างลงไปในเป้เดินป่าขนาด ห้าสิบ ลิตร ร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆ ลองดูซิว่ามันจะเหลือที่ในกระเป๋ามากน้อยแค่ไหนยังไง
อย่างสุดท้ายที่ผมจะทำก็คือจะใส่เต็นท์กับอุปกรณ์ต่างๆลงไปในเป้เดินป่านะครับตัวนี้ ดูว่าผมใส่อะไรลงไปในนี้บ้างแล้วกันนะครับ ก็จะมีแน่นอนว่าเต็นท์หลังนี้ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยอันนี้คือแผ่นปูรองนอนนะ Airbed Comfort นะครับ ก็คือที่นอนลมของ Decathlon เขา ผมมีตัวที่มันเล็กกว่านี้นะ แต่มันนอนเอาตรงๆมันนอนไม่สบาย ตัวนี้นอนสบายสุด ผมก็เลยใช้ เนี่ยผมมีตัวนี้ด้วย แต่แผ่นปูรองนอนแบบเนี้ยมันสู้ไม่ได้ มันสบายสู้ที่นอนลมไม่ได้ ผมก็เลยใช้ที่นอนลมตัวนี้ มันก็จะเหลือที่อีกหน่อยนึง ผมแนะนำว่า คุณควรใช้ ground sheet ดีๆสักสักอันหนึ่ง นี่ก็เป็น Decathlon ตัวผืนเล็กของเขานะ ความกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนโดยประมาณ แล้วก็ความยาวอยู่ที่สองร้อยห้าสิบเซนก็คือสองเมตรครึ่งนะครับ ตัวเนี้ยกำลังพอดีกับ เต็นท์หลังนี้เลย คือมันจะปูรองได้ ปูมีพื้นที่หน้าเต็นท์ได้ด้วย ถ้าถ้าเราต้องการเราก็ปูมันยาวๆ แล้วเราก็กางเต็นท์ แนวขวาง ขวางขวางตัวแผ่นปูไป มันก็จะได้พื้นที่หน้าเต็นท์แล้วก็แผ่นปูก็สามารถที่จะรองรองเต็นท์ได้ทั้งหลังสบายๆนะฮะ แล้วก็มีหมอนเป่าลมเล็กดี แต่อย่างที่บอกว่าควรจะมีพัดลมนะครับ ก็มีพัดลมตัวนี้ด้วย อีกหนึ่งตัว มีตัวนี้ ตัว ตัวเป่าลมจะได้ไม่ต้องเป่าเอง แล้วนอกนั้นผมเอานี้ด้วยแถมเข้าไป นี่ นี่คือชุดหม้อ ชุดหม้อชุด เตาแก๊สนะครับ เตาแก๊สกับหม้อ ทั้งหมดก็จะ อยู่ในนี้ได้ อยู่ได้อยู่ได้ เหลือที่เกือบเต็มแล้วแหละ เรียกว่าเกือบเต็มแล้วแหละ ก็เหลือที่ ถ้าสมมุติว่า คุณจะหนาว คุณจะหนาวคุณก็เอาถุงนอนไปอีกอันหนึ่ง นะใส่ไปได้ ใส่ไปอย่างนี้ได้ ยังได้อยู่ปิดกระเป๋าได้ปั๊บอืม มันจะมีที่ด้านข้างให้คุณใส่น้ำสักขวดหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็น power bank เป็นอะไร เป็นขาตั้ง เป็นขาตั้ง เป็น power bank ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำนะฮะ เอาตรงๆ ถ้าเป็นสายเดินป่าผมไม่ใช้ไอตัว ที่นอนลมอันนั้นนะเพราะว่ามันใหญ่มาก ผมจะใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ ถ้าเดินป่านะ ถ้าเดินป่าผมก็เอาตัวนี้ไปใช้แทน นะ แต่ในกรณีจัดจัดแบบนี้ก็คืออาจจะไม่ได้ไปเดินป่า จะเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ไปกางเต็นท์แล้วก็เก็บทุกอย่างไว้ในนี้นะฮะ ก็แบบนี้แหละ มันก็เข้าไปในเป้ได้ ทำให้ดูเฉยๆ อ่ะ จัดกระเป๋าให้ดูแล้วว่ามันลงไปในในเป้ขนาด ห้าสิบ ลิตรใบนี้ได้ นะ ก็ตามนี้ครับ วันนี้ก็คงจะแค่นี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ